เรื่องราวในค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณนนท์ ที่ได้ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook ของเรานะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านมาได้ประมาณสักสิบสองปีแล้ว คือคุณนนท์ที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าเขาจำเรื่องนี้ได้ไม่มีวันลืมเลยนะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ยมันคือเหตุการณ์แรกในชีวิตของเขาเลยที่จะเรียกว่าเจอผีก็ได้ คือในตอนนั้นที่คุณนนท์เขาไปบวชที่วัดแห่งเนี้ย เขาก็ได้ไปเจอบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้เขาเนี่ยต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เขาได้บวช ให้กับดวงวิญญาณที่เขาเจอมาเลยอะ คือผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีๆนะ เพราะว่าเรื่องเนี้ย น่ากลัวแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะหักมุมหรือเปล่านะ แต่อยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ดูนะครับ รับประกันได้ว่าเรื่องนี้ น่ากลัวแล้วก็น่าสงสาร และถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองปิดไฟสร้างบรรยากาศแล้วก็จินตนาการภาพไปตามเรื่องนี้พร้อมๆกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบสองปีที่แล้วนู่นเลย ในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณนนท์เขาอายุได้เพียงยี่สิบห้าปี ซึ่งมันก็เป็นวัยเบญจเพสนะผู้ชายหลายๆคนก็มักจะรู้กันดีว่าช่วงเวลาบวชเนี่ยก็มักจะเป็นช่วงเวลานี้นี่แหละ คราวนี้เมื่อถึงเวลาที่คุณนนท์เขาจะต้องไปบวชเนี่ย เขาก็ได้ไปบวชอยู่ที่วัดวัดหนึ่งแต่ว่าผมขอไม่บอกก็แล้วกันนะครับว่ามันคือวัดอะไร แต่ถึงยังไงถ้าผมบอกชื่อวัดไปเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่น่าจะรู้จักกันหรอกเพราะว่า วัดแห่งเนี้ยดูแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นวัดตามชนบทที่มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายไม่น่าจะมีคนรู้จัก ก็จะมีแต่จำพวกชาวบ้านละแวกนั้นแหละไม่กี่คนที่จะเข้าวัดมาทำบุญแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่พวกรุ่นคุณป้าคุณยายทั้งนั้น แล้วในระยะเวลาที่คุณนนท์เขาบวชในตอนนั้นเนี่ย เขาก็ตั้งใจว่าจะบวชสักสิบสี่วัน คราวนี้หลังจากที่ปลงผมทำพิธีอะไรต่างๆนานาเสร็จสรรพครบหมดทุกขั้นตอนแล้วเนี่ย จนกระทั่งได้เป็นพระเนี่ย หน้าที่ของพระทุกๆเช้าก็คือการที่จะต้องออกไปเดินบิณฑบาตใช่ไหม แต่การบิณฑบาตของพระวัดเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะเคร่งนิดนึง คือเขาจะไม่ได้เดินตามพระที่อาวุโสนะแต่ว่าจะเดินใครเดินมันไม่ได้เดินรวมกัน ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ย คุณนนท์เขาก็ยังเดินตามพระที่อาวุโสอยู่แต่ว่า เดินห่างๆนะไม่ได้เดินตามติดกันทิ้งระยะห่างนิดนึง คราวนี้สิ่งที่คุณนนท์เขาสงสัยก็คือ ในละแวกใกล้ๆวัดเนี่ย มันจะมีซอยเล็กๆอยู่ซอยหนึ่ง และถ้าจะให้เดานะก็คงเดาว่าซอยเนี้ย ก็น่าจะมีคนอยู่นั่นแหละ ก็คือน่าจะมีญาติโยมรอใส่บาตรอยู่ในซอยนั้น แต่ที่มันแปลกใจก็คือ ทำไมพระที่อาวุโสเนี่ยพระรุ่นเก่ารุ่นก่อนเนี่ย ทำไมถึงไม่มีใคร เดินเข้าไปในบิณฑบาตในซอยนี้เลย ทั้งๆที่ซอยนี้มันก็อยู่ใกล้วัดแท้ๆ ส่วนใหญ่เนี่ยพระทุกรูปก็จะเดินออกไปที่อื่นกัน คราวนี้ด้วยความสงสัย คุณนนท์เขาก็เลยปลีกตัวแยกออกมาแล้วก็คิดว่า อ่ะเดี๋ยววันเนี้ยจะลองเดินเข้าไปในซอยนี้ดูซิว่ามันจะมีญาติโยมอยู่บ้างหรือเปล่า พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บคุณนนท์เขาก็เดินเลี้ยวเข้าไปในซอยนั้นทันทีเลย คราวนี้ผมขออธิบายลักษณะซอยนี้นิดนึงนะครับว่า ในซอยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบเลยล่ะ คือมันเป็นซอยที่แคบแล้วก็เล็กมากๆแล้วมันก็แทบจะไม่มีบ้านคนอยู่เลย ถึงแม้ว่ามันจะมีบ้านคนนะแต่ว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นเพิงบ้างเป็นบ้านไม้เก่าๆบ้าง แล้วบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันจะอยู่ห่างๆกันออกไป ไม่ได้มีบ้านหลังไหนที่อยู่ชิดติดกันเลย คือพูดง่ายๆว่าซอยเนี้ยมันเปลี่ยวแล้วมันก็เงียบเอามากๆในตอนนั้นนะคุณนนท์เขาก็รู้แล้วแหละว่า อ๋อที่เขาไม่เห็นว่ามีพระเดินเข้ามาบิณฑบาตในซอยนี้เลยเนี่ย ก็เพราะว่ามันไม่มีบ้านคนอยู่นี่เอง แต่ถึงยังไงก็ตามอ่ะคุณนนท์เขาก็ยังคงเดินไปจนสุดซอยเลยนะ คราวนี้พอเดินมาจนสุดท้ายซอยเนี่ย ซอยเนี้ยมันจะเป็นซอยตัน รถไม่สามารถสวนทางผ่านกันได้ คือถ้าใครขับหลงเข้ามาเนี่ยจะต้องถอยรถกลับอย่างเดียวเพราะว่าด้านในสุดเนี่ยมันจะเป็นโรงงานเป็นโรงเหล็ก ในตอนนั้นนะคุณนนท์เขาก็เลยคิดแล้วแหละว่า เอองั้นเราเดินออกดีกว่าเพราะว่ายังไงซอยเนี้ยก็ไม่มีคนสายบาทแน่ๆละ ตอนนั้นคุณนนท์เขาก็เลยเดินออกมา เดินออกมาจากท้ายซอยเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆออกมาจากท้ายซอยเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบเมตรเลยนะ ก็สังเกตเห็นว่าทางขวามือเนี่ย จะเป็นบ้านไม้ทำจากไม้แล้วก็ทำจากสังกะสีเก่าๆเนี่ย มีอยู่หลังหนึ่ง แล้วหน้าบ้านนะก็เห็นว่ามีคุณยายคนหนึ่งแกยืนอยู่ พร้อมกับหลานชายของแก ขออธิบายลักษณะยายคนนี้นิดนึงนะครับว่า คุณยายเนี่ยแกค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วล่ะอายุน่าจะประมาณสักหกสิบปลายๆกว่าจะเจ็ดสิบแล้ว ผมเนี่ยงอกเต็มหัวเลยนะ ใส่เสื้อคอกระเช้าสีชมพูมอมอแล้วก็ใส่ผ้าถุง รูปร่างก็คล้ายๆลักษณะกับคนแก่ทั่วๆไปตามต่างจังหวัดนั่นแหละเพื่อนๆน่าจะนึกภาพกันตามออกเนาะ ส่วนหลานชายของแกเนี่ยดูแล้วก็น่าจะเป็นวัยรุ่นอยู่นะ ถ้าจะให้เดาจากอายุเนี่ยก็น่าจะน่าจะยังเรียนอยู่ น่าจะอายุประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด เห็นจะได้ ตอนที่คุณนนท์เขาเจอ คุณยายกับหลานคู่เนี้ยยายหลานคู่เนี้ย ตอนนั้นคือคุณนนท์เขากำลังจะเดินกลับออกมาจากซอยแล้วล่ะ แต่ว่าดันไปเจอคุณยายคนนี้เข้าซะก่อน จากนั้นพอคุณยายแกเห็นว่ามีพระเดินเข้ามาเนี่ย แกก็ยกมือไหว้ท่วมหัวแล้วแกก็พูดว่า นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพี่ พอคุณนนท์เขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยรีบเดินไปรับบาตรทันทีเลย ตอนนั้นสิ่งที่คุณนนท์เขาเห็นว่าคุณยายคนนี้เอาของมาใส่บาตรก็คือ มันจะมีข้าวเหนียวหยิบกำปั้นหนึ่งอะนะก็คือหยิบมือหนึ่งแล้วก็ปลาเค็มแล้วก็มีน้ำเปล่าขวดเล็กๆขวดหนึ่ง หลานเนี่ยเป็นคนถือถาดใส่อาหารเอามาให้ ส่วนคุณยายเนี่ยก็แกก็เป็นคนหยิบอาหารเอามาใส่ไว้ในบาตร หลังจากที่คุณยายแกใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ คุณนนท์เขาก็ให้พรให้ศีลให้พร หลังจากที่รับพรอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างปุ๊บ ยายแกก็พูดออกมาคำหนึ่งว่า หลวงพี่เจ้าคะ พรุ่งนี้รบกวนมารับบาตรอีกสักวันนะคะเพราะว่าในซอยนี้ไม่ได้มีพระเดินเข้ามาบิณฑบาตนานมากแล้วหลายปีแล้ว พอคุณนนท์เขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะเขาก็เลยรับปากไปว่า อ๋อได้ครับโยมคุณยาย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลวงพี่เนี่ยจะเดินเข้ามารับบาตรโยมคุณยายในซอยเนี้ยทุกวันเลยก็แล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าซอยเนี้ยมีคนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเห็นพระรูปอื่นไม่มีรูปไหนเข้ากันมาเลย หลังจากที่ได้รับปากกับคุณยายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วปุ๊บ หลังจากวันนั้นมาคุณนนท์เขาก็เดินเข้ามารับบาตรคุณยายเนี่ยทุกเช้าทุกเช้าเลย คุณยายแกก็ใส่อาหารเหมือนเดิมทุกเช้าเลยนะก็คือจะมีข้าวเหนียวหนึ่งหยิบมือแล้วก็มีปลาเค็มแล้วก็มีน้ำเปล่าขวดเล็กเหมือนเดิมอาหารทุกอย่างเหมือนเดิม หลังจากที่ใส่บาตรกันมาได้ประมาณสักสามวันสี่วันเนี่ย พอเข้าวันที่ห้า คุณยายแกก็พูดออกมาว่า หลวงพี่เจ้าคะ ยายรู้สึกถูกชะตากับหลวงพี่จังเลย หลวงพี่จะขึ้นเทศวันไหนบ้างยายจะได้ไปฟัง ยายอยากฟังหลวงพี่เทศก่อนที่ยายจะไม่อยู่แล้ว คืออยู่ๆเนี่ยคุณยายแกก็พูดคำนี้ออกมาเลยนะ ในตอนนั้นน่ะคุณนนท์เขาก็งงว่าไอ้คำว่ายายจะไม่อยู่แล้วเนี่ย มันหมายความว่ายังไง มันหมายความได้หลายแบบเนาะแต่ว่าตอนนั้นน่ะก็คิดว่าคุณยายเนี่ยแกอาจจะไปธุระหรือว่าไม่ได้อยู่ในซอยนี้แล้วอะไรหรือเปล่าประมาณนั้น คราวนี้ผมต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่า พระบวชใหม่ที่วัดแห่งเนี้ย หลังจากที่ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหลังจากที่บวชไปได้แล้วอาทิตย์หนึ่ง ทางหลวงพ่อเขาก็จะบังคับให้พระบวชใหม่ทุกรูป เทศให้กับญาติโยมทุกคนที่มาที่วัดฟัง พระใหม่ตอนนั้นเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ รูป ตอนนั้นก็จะต้องสลับสลับกันเทศ ตอนนั้นตัวคุณนนท์เขาก็เลยบอกกับคุณยายคนเนี้ยไปว่า อ๋อได้สิครับโยมคุณยาย ถ้าว่างๆเนี่ยก็ไปที่วัดได้เลยให้หลานชายพาไปก็ได้จะได้ไปฟังเทศฟังธรรมด้วย ถึงแม้ว่าไม่ใช่หลวงพี่ขึ้นเทศเนี่ยแต่ว่าก็มีพระรูปอื่นๆเทศได้ฟังเหมือนกันนั่นแหละ พอรับบาตรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้พรเสร็จเรียบร้อยจากนั้นคุณนนท์เขาก็เดินกลับวัดไป คราวนี้พอมาถึงเช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้มันตรงกับวันพระพอดี และแน่นอนแหละว่าพอเป็นวันพระเนี่ยก็จะต้องมีพระใหม่ขึ้นเทศ แต่ตอนนั้นนะยังไม่ใช่ตัวคุณนนท์ขึ้นเทศนะจะเป็นพระอีกรูปหนึ่ง ในตอนนั้นนะตัวคุณนนท์เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า เออวันนี้วันพระเนาะโยมคุณยายเนี่ยแกจะมาฟังเทศฟังธรรมหรือเปล่า ตอนนั้นคุณนนท์เขาก็เลยกวาดสายตามองไปทั่วศาลาเลยนะ แต่ปรากฏว่าเอ้า ก็ไม่เจอโยมคุณยาย สงสัยแกจะไม่ได้มาหรอมั้งวันเนี้ย อ่ะตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไร พอหลังจากวันนั้นมา เช้าวันรุ่งขึ้นคุณนนท์เขาก็เดินออกไปบิณฑบาตตามปกติ เขาก็เข้าไปในซอยบ้านคุณยายเนี่ยเหมือนเดิมเลย แต่คราวเนี้ยพอเดินมาถึงบ้านคุณยายปุ๊บ ปรากฏว่าเอ้า บ้านแกล็อกรั้วไว้นี่ ก็เท่ากับว่าในบ้านเนี่ยจะต้องไม่มีคนอยู่แน่ๆล่ะ คราวนี้ขออธิบายนิดนึงนะครับว่า คุณยายเนี่ยแกเคยบอกเอาไว้ว่าแกมีลูกสาวคนนึงเป็นลูกสาวคนโต แต่ว่าลูกสาวคนเนี้ยแกไม่ได้อยู่ที่นี่จะอยู่อีกจังหวัดนึง ลูกสาวคนนี้ก็จะส่งเงินมาให้ใช้เป็นประจำนั่นแหละแต่ว่า นานๆทีก็จะมารับคุณยายเนี่ยไปเที่ยวบ้านสักครั้งหนึ่ง ตอนนั้นตัวคุณนนท์เขาก็เลยคิดว่าเออสงสัยลูกสาวเนี่ยแกน่าจะมารับคุณยายไปเที่ยวที่บ้านแน่เลย ก็เท่ากับว่าวันนั้นน่ะเดินมาบิณฑบาตก็ไม่ได้เจอคุณยาย พอมาวันที่สองก็เหมือนเดิม บ้านล็อกกุญแจไว้ไม่มีคนอยู่ วันที่สามก็เหมือนเดิมไม่มีใครอยู่ คราวนี้พอมาถึงวันที่สี่เนี่ยวันเนี้ย คุณยายแกยืนรอใส่บาตรอยู่หน้าบ้านของแกเลย และกับข้าวเนี่ยก็เป็นเหมือนในทุกๆมื้อที่แกเคยใส่บาตรนี่แหละ ก็จะมีข้าวเหนียวมีปลาเค็มแล้วก็มีน้ำเปล่าขวดเล็ก หลังจากวันนั้นมาวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกเนี่ย คุณยายแกก็จะมารอใส่บาตรคุณนนท์อยู่แบบเนี้ยเป็นประจำคราวนี้เมื่อมันมาถึงวันพระเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ววันพระเนี่ยพวกญาติโยมชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย เขาก็มักจะไปทำบุญที่วัดกันซะส่วนใหญ่ แล้วทุกๆวันพระเนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าจะต้องมีพระใหม่ขึ้นเทศ พระใหม่ตอนนั้นเนี่ยก็มีประมาณสัก สามสี่ รูป แล้วพระทุกรูปเนี่ยก็กำลังจะเรียงแถวกันเดินขึ้นไปบนศาลาขึ้นไปบนธรรมาสน์เนาะเพื่อให้ศีลให้พรกับญาติโยมที่นำของมาถวาย ในตอนนั้นเนี่ยสายตาของคุณนนท์เขาก็กวาดมองไปทั่วศาลาเลยนะ แล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือ เขาเห็นคุณยายคนนั้นนั่นแหละ แกมาแกมากับหลานของแก และบริเวณที่แกนั่งเนี่ยแกนั่งอยู่หน้าธรรมาสน์เลยนะ ก็คือถ้าคุณนนท์เขาขึ้นไปนั่งบนหน้าธรรมาสน์ปุ๊บ เขาก็จะนั่งตรงกับคุณยายแกเลยอะ ในตอนที่คุณนนท์เขาเห็นคุณยายเนี่ย เขาก็เห็นว่าคุณยายอะแกนั่งซึมๆนั่งไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานั่งก้มหน้าอย่างเดียว ดูเหมือนกับว่าแกไม่ค่อยมีความสุขเลยนะแกนั่งกับหลานแกสองคน แต่ตอนนั้นที่คุณนนท์เขาเห็นเนี่ย เขาเห็นอยู่ฝ่ายเดียวนะคุณยายเขายังไม่ทันได้เห็นคุณนนท์นะ แต่หลังจากที่พระทุกรูปนั่งประจำที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณยายแกก็หันมาสบตาเข้ากับคุณนนท์ พอคุณยายเขาเห็นหน้าคุณนนท์ปุ๊บ จากนั้นแกก็ยิ้มแล้วก็ยกมือไหว้ คือในตอนนั้นพระทุกรูปเนี่ยก็รับอาหารจากญาติโยมที่นำมาถวาย จากนั้นก็ให้ศีลให้พรกันไปตามปกติ คราวนี้เมื่อถึงเวลาที่ต้องขึ้นเทศ วันนี้ก็เป็นคิวของคุณนนท์ที่จะต้องขึ้นเทศแล้ว ในจังหวะที่คุณนนท์เขากำลังเทศไปเรื่อยๆเนี่ยจนรู้สึกว่าเทศใกล้จะจบแล้ว สิ่งที่คุณนนท์เขาเห็นแล้วก็สัมผัสได้ก็คือ ตอนที่เขามองไปที่คุณยายคนนั้นน่ะ ก็เห็นว่าคุณยายเนี่ย แกร้องไห้แล้วก็น้ำตาไหลออกมา ถ้าจะให้เดาเนี่ยก็น่าจะเป็นว่าแกเนี่ยน่าจะฟังธรรมแล้วก็รู้สึกว่าซึ้งในรสพระธรรมอะไรหรือเปล่า แต่หลังจากที่ขึ้นเทศให้ศีลให้พรญาติโยมเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนี่ย พระทุกรูปที่อยู่บนศาลาก็ต่างพากันลุกแล้วก็ลงจากศาลาไปกุฏิใครกุฏิมันละ ส่วนญาติโยมที่อยู่บนศาลาเนี่ยก็ยังคงนั่งคุยกันอยู่บ้าง ก็คือพูดได้ง่ายว่าญาติโยมเนี่ยก็ยังอยู่บนศาลานั่นแหละยังไม่ได้มีใครกลับไปไหน ในตอนนั้นน่ะตัวคุณนนท์หลังจากที่เขาลงบันไดศาลามาจนสุดแล้วเนี่ย ในหัวเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่า เออ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปทักทายคุณยายหน่อยดีกว่าไปถามสารทุกข์สุขดิบแกหน่อยดีกว่าว่าแกเป็นยังไงบ้างเพราะว่า ไม่ได้ใส่บาตรแกมานานละไม่ได้เจอแกมาหลายวัน แต่คราวนี้พอหลังจากที่เดินขึ้นมาบนศาลาปุ๊บ ปรากฏว่าเอ้า ไม่เห็นว่าคุณยายแกอยู่บนศาลานั้นแล้ว มองไปรอบๆศาลากวาดสายตาไปทั่ว ก็ไม่เห็นว่าแกอยู่บนนั้นแล้ว ในตอนนั้นน่ะก็คิดได้อย่างเดียวแหละว่า เออสงสัยแกน่าจะกลับบ้านไปแล้วละมั้ง แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจนะว่า มันจะหายไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคุณยายแกจะเดินลงกลับไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าตอนที่คุณนนท์เขาลงบันไดมาเนี่ยมันยังไม่ทันถึงหนึ่งนาทีเลยนึกภาพออกไหม แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็อ่ะยังไม่ทันจะได้คิดอะไร คราวนี้พอถึงเช้าวันต่อมา คุณนนท์เขาก็เดินออกไปบิณฑบาตตามปกตินั่นแหละ ก็เดินไปที่ในซอยบ้านคุณยายเหมือนเดิม ปรากฏว่าอ้าว วันนี้บ้านแกก็ปิดรั้วล็อกเอาไว้เหมือนเดิมแล้วไม่ได้มีใครอยู่ในบ้าน วันแรกก็ไม่มีใครอยู่ วันที่สองเดินมาอีกก็ไม่มีใครอยู่รั้วก็ล็อกเหมือนเดิม คราวนี้พอมาถึงวันที่สาม ตอนที่เดินมาไกลๆเนี่ย ก็เห็นแล้วแหละว่าจะต้องมีคนอยู่บ้านคุณยายแน่ๆเลยเพราะว่าประตูรั้วเนี่ยมันถูกเปิดเอาไว้ คุณนนท์เขาก็เลยเดินไปที่หน้าบ้าน แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เห็นใครอยู่ในบ้านเลยนะ คุณนนท์เขาก็ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านสักพักหนึ่ง ก็คิดว่าคุณยายเนี่ยแกน่าจะอยู่ในบ้านไปเตรียมกับข้าวเตรียมอาหารมาใส่บาตรหรือเปล่า แต่คราวนี้สิ่งที่คุณนนท์เขาเห็นคนเดินออกมาจากในบ้านก็คือ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นคุณนนท์เขาก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ น่าจะเป็นลูกสาวของคุณยายนั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นน่ะเขายังไม่เห็นคุณยายนะ พอลูกสาวเธอเห็นคุณนนท์ปุ๊บ เธอก็ยกมือไหว้แล้วก็ทำหน้างงๆอารมณ์เหมือนประมาณว่าอ้าว ทำไมพระต้องมายืนหน้าบ้านด้วยล่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้จะใส่บาตรนะ แต่ตอนนั้นน่ะตัวคุณนนท์เขาก็เลยเอ่ยปากถามไปว่า อ้าวโยม แล้วคุณยายกับหลานชายล่ะแกไปไหน หลวงพี่มารอใส่บาตรตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นแกออกมาเลยแกไม่สบายหรือเปล่า พอพูดออกไปแบบนั้นปุ๊บ ลูกสาวแกเนี่ยก็ทำหน้าตาอึ้งๆคล้ายกับว่าเหมือนเธอเนี่ยตกใจอะไรบางอย่าง จากนั้นเธอก็พูดออกมาว่า ขอโทษนะคะหลวงพี่ พอดีแม่ดิฉันเนี่ยเสียไปได้อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บเนี่ย คุณนนท์เขาก็ตกใจนะ เขาก็บอกว่าจริงเหรอโยม จะเป็นไปได้ยังไงก็ในเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยหลวงพี่ยังมาเดินรับบาตรคุณยายอยู่ที่นี่อยู่เลย แล้วเมื่อสามวันก่อนนะหลวงพี่ก็ยังเห็นคุณยายกับหลานชายเนี่ยไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดอยู่เลยนะ ลูกสาวแกก็บอกว่า จริงๆค่ะหลวงพี่ดิฉันไม่โกหกพระหรอกค่ะแม่ดิฉันเสียไปแล้วจริงๆจากนั้นเธอก็บอกว่า งั้นหลวงพี่รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ พอพูดเสร็จเธอก็เดินเข้าไปในบ้าน เดินเข้าไปในบ้านยังไม่ทันจะถึงหนึ่งนาทีเลยนะ จากนั้นเธอก็เดินออกมา พร้อมกับกรอบรูปสองใบ แต่ตอนแรกอ่ะยังไม่รู้นะว่าไอ้กรอบรูปนั้นน่ะมันคืออะไร แต่พอลูกสาวแกส่งกรอบรูปสองใบนั้นมาให้ดูเท่านั้นแหละ คุณนนท์เขาก็ถึงกับตัวชาไปทั้งหมดเลย เพราะว่ารูปที่เขาเห็นอยู่นั้นน่ะ มันเป็นรูปหน้างานศพ และคนที่อยู่ในนั้นน่ะก็คือคุณยายคนนั้นแหละจริงๆรูปหนึ่งก็เป็นรูปคุณยายส่วนอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นหลานชายแก พอทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ คุณนนท์เขาก็เกิดคำถามขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทุกๆวันที่ผ่านมาที่เราเจอคุณยายเรามาใส่บาตรรับบาตรคุณยายเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คราวนี้ด้วยความสงสัย คุณนนท์เขาก็เลยถามกับลูกสาวไปว่า อ้าวโยม งั้นโยมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าคุณยายเนี่ยแกเป็นอะไรถึงเสีย สิ่งที่ลูกสาวเธอเล่าให้ฟังก็คือเธอบอกว่า ก่อนที่คุณแม่จะเสียเนี่ย ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรแกบ่นว่าแกอยากทำบุญอยากใส่บาตร แต่ว่าหลานชายกับลูกสาวเนี่ยก็ไม่มีใครว่างเลย หลานชายก็ต้องเรียนส่วนลูกสาวก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ลำพังตัวแกเองเนี่ยจะไปเดินไปวัดคนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าแกแก่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งวัดมันก็อยู่ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะนะ คุณยายเนี่ยแกก็บ่นตลอดเลยว่า ทำไมซอยเนี้ยถึงไม่มีพระเดินเข้ามาบิณฑบาตกันบ้างเลย แต่ว่าเหตุผลเนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่าซอยเนี้ยมัน แทบจะไม่มีบ้านคนเลยมันจะเป็นโรงงานก็จะมีแต่บ้านคุณยายนี่แหละที่รอพระทุกเช้าทุกเช้าแต่ว่าก็ไม่มีพระรูปไหนเดินเข้ามาบิณฑบาตเลย พอถึงคราวที่คุณนนท์เขาเดินเข้าไปบิณฑบาตในซอยนี้ปุ๊บ คุณยายแกก็รู้สึกดีใจขึ้นมาเพราะว่าได้มีพระเดินเข้ามาแล้วแกจะได้ใส่บาตร คุณยายแกก็เลยบอกกับคุณนนท์ว่า เนี่ยให้เดินเข้ามารับบาตรในซอยนี้ทุกวันได้ไหม ซึ่งตอนที่คุณนนท์เขาบวชอยู่อะเขาก็ทำตามที่เขาได้รับปากกับคุณยายไว้นะ ก็คือเขาก็เดินเข้ามาบิณฑบาตในซอยนี้ทุกวันทุกวัน ถึงแม้ว่าบางวันนะเขาเดินเข้ามาแล้วเขาจะไม่เจอคุณยายก็ตาม คุณนนท์เขาก็ยังคงทำตามอย่างที่เขาได้รับปากกับคุณยายเอาไว้ คราวนี้ทุกคนจำได้ไหมว่ามันมีวันหนึ่งที่คุณยายแกพูดออกมาว่า หลวงพี่หลวงพี่มารับบาตรในซอยนี้ทุกวันได้ไหมเพราะว่าดิฉันเนี่ยอยากใส่บาตร แล้วหลวงพี่อ่ะขึ้นเทศวันไหนบ้างดิฉันอยากไปฟังหลวงพี่เทศก่อนที่จะไม่อยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะคุณนนท์เขาก็ยังงงนะว่าเอ๊ะ ทำไมคุณยายเขาถึงพูดคำนี้ออกมาแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถามอะไรนะ คุณนนท์เขาก็ได้บอกไปนั่นแหละอย่างที่ผมได้บอกไปว่า เนี่ยหลวงพี่เทศวันนี้วันนี้นะแต่ว่าก็จะต้องสลับกับพระรูปอื่นกันไปบ้างยังไงโยมคุณยายก็ไปฟังได้นั่นแหละก็มีพระเทศให้ฟังอยู่ประจำ หลังจากวันนั้นมา มันก็ดันมาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันเกิดขึ้น ก็คือลูกสาวเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่า วันนั้นน่ะมันเป็นวันพระ แล้วคุณยายเนี่ยเขาจำได้ว่าวันเนี้ย คุณนนท์เขาจะต้องขึ้นเทศ เขาก็เลยบอกกับหลานชายว่าให้ไปส่งที่วัดหน่อย แต่ว่าที่มันน่าเศร้าที่สุดก็คือ อีตอนที่ทั้งสองคนกำลังนั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำบุญกันที่วัดเนี่ย อยู่ๆมันก็มีรถกระบะคันหนึ่ง ขี่มาด้วยความเร็ว แล้วก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหน อยู่ๆรถกระบะคันนั้นน่ะ มันก็พุ่งเข้าชนกับมอเตอร์ไซค์ของยายหลานคู่นั้นนะเต็มๆเลย สภาพของทั้งสองคนเนี่ยผมขอไม่อธิบายแล้วกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตคาที่ พอหลังจากที่คุณนนท์เขารับรู้เรื่องราวทั้งหมดจากปากลูกสาวแล้วเนี่ย คุณนนท์เขาก็ถึงขั้นน้ำตาไหลออกมาเลย ถือบาตรแล้วก็น้ำตาไหลออกมาเลย เพราะทุกๆอย่างที่เขาเจอมาเนี่ย จะเรียกว่าผีเรียกว่าวิญญาณก็ได้นะคุณยายที่เจอเนี่ย เขาไม่ได้ดูน่ากลัวเลย เขามาดีเขามายิ้มจะมีก็แต่ว่าตอนที่เขาเจอบนศาลาแล้วคุณยายเนี่ยเศร้า และหลังจากที่คุณนนท์เขาเทศได้ฟังเสร็จคุณยายแกก็น้ำตาไหลออกมา มันไม่ได้น่ากลัวเลยแต่ว่ามันเศร้ามากกว่า คือทุกคนลองคิดดูนะว่า คุณยายตั้งใจมาทำบุญที่วัด ตั้งใจจะมาฟังคุณนนท์เขาเทศให้ฟัง แต่ว่าดันมาประสบอุบัติเหตุเสียก่อน แต่จิตสุดท้ายของแกเนี่ยก็คือแกก็ยังคงมาที่วัดอยู่นั่นแหละ เพราะคุณนนท์เขาก็ยังเห็นว่าแกมากับหลานชายของแก แล้วหลังจากที่เทศให้ฟังเสร็จปุ๊บก็เห็นว่าน้ำตาแกไหลออกมา ตอนแรกก็คิดว่าแกซึ้งในรสพระธรรมหรือเปล่า แต่ว่าเปล่าเลย อันที่จริงแล้วแกน่าจะรู้สึกเสียใจเสียดายที่ จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้เพื่อฟังธรรมะอีกแล้ว มันก็เหมือนกับว่าแกเนี่ยรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วนะ แกถึงพูดอะไรออกมาแบบนั้นพูดออกมาเป็นลางหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน พอเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนนท์เขาได้รับรู้มาจากลูกสาวเนี่ย เขาก็รู้สึกได้เลยว่าเขาผูกพันกับคุณยายคนนี้ขึ้นมาทันทีเลย ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่รู้จักกันเลยก็ตามนะแต่ว่า ก่อนที่คุณนนท์เขาจะสึกเนี่ย เขาก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เขาได้บวชมาได้ทำมาเนี่ย อุทิศให้กับคุณยายท่านนี้ไปด้วย มันเป็นความผูกพันที่ แม้จะไม่ใช่สายเลือดกันก็ตามอะแต่รู้สึกทำไมรักคุณยายคนนี้จังเลยก็ไม่รู้ เออและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ คุณนนท์เขาได้ไปเจอมาที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ ไม่ได้น่ากลัวเลยนะ ผีในเรื่องที่เป็นคุณยายเนี่ยก็ไม่ได้มาน่ากลัวด้วย ถ้าใครฟังมาจนจบแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเรื่องนี้ ซึ้งมากๆเศร้ามากๆและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเสียน้ำตาให้กับเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้ว มีประสบการณ์คล้ายๆกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันจนจบแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เรื่องเล่าที่น่ากลัวแบบนี้ อยากจะส่งเข้ามาให้ผมได้นำมาเล่าถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนี่ยก็สามารถส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาได้ทางเพจ Facebook หลอน Special หรือว่าจะเป็นอีเมล หลอน special at gmail dot com ก็ได้นะครับ ทั้งสองอย่างนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ